เขาร้องเรียนว่ามีแชทลับ แต่คนที่ไม่น่าจะอยู่ที่สุดอะคือหนู
หนูไม่ได้อยู่
ไม่มันมีชื่อหนูอยู่ในนั้น
จริงไหมเนี่ย
จริง
หนูไม่เล่นโทรศัพท์
สิบเจ็ด Pro Max
ของพ่อไม่ใช่ของหนู
พ่อไม่ใช่พ่อใช้ซัมซุง
เครื่องยืมพ่อ
ยืมพ่อปกติพี่ไม่เคยเห็นพูดคำหยาบเลยแม้แต่ครั้งเดียว จริงไหมหยาบที่สุดคืออะไร
ใช่ ไอคนเลว เนี่ยหยาบสุดในชีวิตแหละ
หนูเคยเห็นเขาด่าใครไหมไม่เคยเลย
ก็หนูเป็นคนดี
ไปอยู่ในแชทเขาได้ยังไง
หนูโดนใส่ร้าย
นี่มีหลักฐานด้วยเนี่ยเลิกงานแล้วแต่สั่งงานไม่หยุดชอหอชอหอคืออะไร
ช่วยหัวเราะให้ด้วยค่ะ
ช่วยหัวเราะเรื่องอะไร
ก็คือแบบอุ้ยงานเยอะจังเลยอ่ะเป็นคนขยัน
เวลางานเยอะเขาช่วยหัวเราะเหรอ
งานเยอะจนเป็นบ้าไปแล้วอะไรเงี้ย
แน่ใจเหรอไม่ใช่แบบชิปชิปอะไรเงี้ย
หนูว่าใช่ ไม่
เพิ่งเคยได้ยินนั่นแหละงานเยอะแล้วช่วยหัวเราะบริษัทอะไรวะวันหยุดโทรตามงานแต่เช้าพอมอตอนี่คืออะไร
พักไหมแต่เอง พักก่อนเนาะอย่าเพิ่งแบบสั่งงานตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อึ้งกับคำตอบเลยเนี่ยเขาบอกว่าแปลว่าพร้อมมากตอนนี้ใช่ไหม
น่าใช่
ก็อาจจะใช่แต่ว่าพักไหมตาเองดีกว่า
ถูกดีกว่า
ลูกค้าสั่งงานมาเยอะบีบมาเยอะมากเลยเขาว่าแบบแก้งานรอบที่ห้าแล้วยอมอยอมอเกินเลย
ยอมไหม
ยอมไหม
ยอมไหมที่จะแก้ให้ลูกค้า ซึ่งหนูบอกแล้วว่ายอมแก้หมด
ถามใครถามเรา
ถามทีมงานเราว่ายอมหรือเปล่า
ว่ายอมไหมเอาไม่เกี่ยวกับแม่
เกี่ยวได้ไง
วันๆไม่ทำอะไรคอยแต่จับผิดอส
รู้จักแต่อสมทว่ะ
โคตรแก่เลยอสมท ก้าวไกลแล้วคอยจับผิดอย่างเดียวอสคืออะไร
มันอะไร ไอ้ไอ้ยังไม่ได้อะไม่ได้อะ
เฮ้ย ฮะคุณเป็นคนอย่างนี้เหรอไหนคุณบอกไม่ใช่ไง
อุ้ยสวยดิ
ไม่ใช่อย่างอื่นนะ มาสุดท้าย ยังไม่มีแบบอะไรด่างพร้อยเลยตอนนี้เริ่มเชื่อแล้วว่าหลุดเข้าไปในกลุ่มสรนคืออะไร
สารนางวันทามิ
ให้แบบใจเย็นๆอะไรอย่างนี้เหรอ
คือทุกอย่างเราต้องจิตใจสงบธรรมะเข้าช่วย
พี่เดินเข้ามาปุ๊บเขาบอกสรนนี่ก็คือ
ก็คือนะโมตัสสะภะคะวะโต
ให้เขาคอมเมนต์มาว่าทั้งหมดเนี่ยเชื่อถือได้ไหมว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
พี่แต่ในกลุ่มหนูก็เห็นเบลลี่เขาก็อยู่
ก็จะปลดไปเป็นพานโรงอยู่นี่ไงเดี๋ยวถ้าเขาคอมเมนต์ว่าไม่ได้อยู่จริงๆเป็นความผิดพลาดก็ตั้งชื่อช่องเหมือนเดิมได้เป็นผู้จัดการ
ตัวแกนนำ